Taste Note พร้อมเบนจามิน โจเซฟ วาร์นีเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่กาแฟ เจ็ด รสชาติ เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ Taste Note กาแฟ เจ็ด รสชาติสูตรเข้มข้น กลมกล่อม และลงตัวเอาใจคนรักกาแฟ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ค่ะ โดยมีเบนจามิน โจเซฟ วาร์นีศิลปินตัวแทนกลุ่มคนรุ่นใหม่เข้าร่วมแชร์ประสบการณ์ ชวนสัมผัสลิ้มลองกาแฟ Taste Note กาแฟระดับพรีเมียมผ่านการคัดสรรจากเมล็ดพันธุ์กาแฟโรบัสต้าที่มีกลิ่นหอมได้รสชาติจากเมล็ดกาแฟอย่างเต็มที่ ให้ทั้งความหอมดื่มง่ายนุ่มลื่น รสชาติลงตัว และเติมเต็มด้วยกลิ่นที่แปลกใหม่ของกาแฟ Taste Note ทั้ง เจ็ด รสค่ะ พร้อมชวนทุกคนเปิดประสบการณ์สัมผัสกาแฟ Taste Note กาแฟระดับพรีเมียม ได้ที่ Loft Bangkok สาขาสยาม Discovery และสาขาไอคอนสยาม นอกจากนี้เชิญชวนเข้าร่วมกิจกรรมกับ Taste Note ได้ที่งาน Loft Calls Festival วันที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สยามเซ็นเตอร์ชั้น จี
ก็จริงๆมัน Product มันเป็นกาแฟนะครับ เป็นกาแฟ Instant Coffee เป็น three in one นะครับ เราชูจุดเด่นด้านความแตกต่างในเรื่องของกลิ่นและรสชาตินะครับ ก็ออกมา ช่วงแรกก็คือ เจ็ด กลิ่นแรกก่อนเลยนะครับลิ้นจี่พีชมะพร้าว butterbeer butterscotch เมลอน แล้วก็สตรอเบอรี่มอคค่านะครับ ก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนทำงานชีวิตคนรุ่นใหม่ที่ต้องการความคิดสร้างสรรค์ต้องการ หาเครื่องดื่มที่แปลกๆแตกต่างเข้ามาในชีวิตนะครับ
ชอบเลยฮะเพราะว่าบางทีผมกินกาแฟสำเร็จรูปอะไรเงี้ยบางทีเรารีบอะไรเงี้ยเอ่อบางทีคาเฟอีนมันไม่ถึงนะแต่พออันนี้พอพอรีบด้วยแล้วคาเฟอีนเขาค่อนข้างโอเคด้วยมันเลยทำให้เราแบบ ตื่นไวอะฮะชอบเอ่อเมลอนฮะแล้วก็มะพร้าวก็ดีนะพี่
แรงบันดาลใจจริงๆแล้วมันมาจาก จริงๆผมเป็นคนกินกาแฟทุกวันกินมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยแต่มัธยมยันทำงานเลยนะครับคือมันมันเกิดคำถามกับการกินกาแฟอยู่ตลอดว่าเฮ้ยเราจะกินอะไรดีเราจะกินเมนูไหนดีนะครับ มันมันก็เลยมีแค่แบบมันก็วนๆอยู่ประมาณ ห้าหก เมนูนะครับมันก็เลยเป็นที่มาว่าเออ เราสามารถที่จะหาประสบการณ์ใหม่ๆจากการทานกาแฟได้ไหมอ่ามันก็เลยเป็นที่มาของ Taste Note ว่าเออมันจะมีทั้งหมดเจ็ด เจ็ดกลิ่นเจ็ดรสชาตินะแล้วก็ในอนาคตเนี่ยมันจะมี plan ที่จะ ออกมาอีกหลากหลายรสชาติเลยเราต้องการความแตกต่างแบบอยากจะให้ทุกวันที่กินกาแฟเนี่ยไม่ซ้ำกันเลยนะครับอันนี้อันนี้คือ passion ที่มาที่ไปของ Taste Note ในในแง่ของเทรนด์เรื่องสุขภาพด้วย แล้วก็ในแง่ของความแปลกใหม่รสชาติที่แตกต่างด้วยนะครับ ช่องทางหลักตอนนี้ก็มีมี Loft ที่แรกเลย แล้วก็ในส่วนของออนไลน์ Shopee Lazada Facebook ไอ จี TikTok มีหมดทุกช่องทางนะครับ ประสบการณ์ใหม่ๆก็ฝาก Taste Note นะครับ มี เจ็ดรสเจ็ดกลิ่นนะครับ กินได้ เจ็ด วันไม่ซ้ำกันเลยนะครับ ฝาก Taste Note ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
กาแฟเป็นอะไรที่ทุกคนกินตลอดเวลาอยู่แล้วแล้วก็แบบเน้นสะดวกเน้นไวอะไรเงี้ยแล้วก็รสชาติก็อร่อยด้วยแล้วก็สุขภาพก็ดีด้วยอะไรเงี้ยยิ่งคนที่ทำงานหนักๆเหนื่อยๆพักผ่อนน้อยอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นเมนูที่กินแล้วก็ ก็ยังประคองสุขภาพไปได้ด้วยอะไรเงี้ยผมก็แนะนำมากๆอร่อยฮะอร่อยจริงๆผมลองมาแล้วเจ็ดรสชาติครับ